สวัสดีค่ะ อันนี้ ที่ ฮาร์บินนะคะ ตอนนี้ดู อันนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม โอ้ ปราสาทเป็นน้ำแข็งค่ะ ดูรอบๆนะคะ เห็นไหมคะ ให้ดูเลย นี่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 ค่ะ อันนี้ ข้างล่างคือทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปเดิน กันตรงที่ทะเลสาบนะคะ ไปเลยค่ะ ดูนะคะ ตอนนี้ทุกอย่าง เป็นน้ำแข็งหมดค่ะ เห็นไหมคะ นี่ โอ้ย น่ารักน่ารักนั่นเลยอ่ะ ดูค่ะ ตัว snowman เป็นน้ำแข็งค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ย ถามว่าหนาวไหม หนาวโคตรเลย นี่ จ้า หนาว ว้าว หนาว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 ค่ะ เฮ้ย อันนี้หลุดอ่ะ แป๊บนึงนะ สวัสดีฮาบิน วันนี้ วันแรกนะคะ เช้านี้ เห็นไหมคะแล้วก็ อันนี้เดินอยู่แถวแถวโรงแรมค่ะ survey ก่อนนะคะ นี่นะคะ สไตล์ตึกราบ้านช่องเขาเหมือนกับเอ่อรัสเซียเลยค่ะ แนวเดียวกับ รัสเซียนะคะ ตอนนี้ ที่ฮาร์บินอุณหภูมิ ลบเก้าองศาค่ะ ถามว่า หนาวไหม ตอบเลยว่าหนาวโคตรๆมือกูแข็ง มากบอกเลย หนาวมาก เดินต่อที่ถนนคนเดินนะคะ ดูนะคะ แถบนี้ เหมือนยุโรปเลยค่ะสวยมาก แสงไฟ ระยิบระยับ คนเดินแบบ เยอะมากค่ะ เห็นไหมคะสวยสองข้างทางก็จะเป็นร้าน เสื้อผ้า ชั้นนำต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมง สี่โมงกว่าของที่นี่ จะมืดแล้วนะคะฮาบิน อุณหภูมิตอนนี้กำลังจะปาเข้าไป เลขสองตัวแล้วนะคะ ประมาณสิบสององศาค่ะ โอ้ ตอนนี้พูดอาจจะฟังไม่ค่อย รู้เรื่องนะคะเพราะว่า ลิ้นเริ่มแข็งแล้วค่ะ กะก้าออกเลย
ถามว่าหนาวไหมคะ หนาวหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิลบอยู่ที่ สิบสอง องศาค่ะ คนที่นี่เขาจะต้องมาทานร้านนี้เลยนะคะ ไอศครีมร้านนี้ ต่อคิวนานมากเลย เขาบอก และแล้วก็ได้ทานแล้วนะคะ ไอศครีมค่ะ กับความหนาวเย็นอุณหภูมิที่ลบ สิบสอง องศา เขากินกันแล้วก็ลองลองกินเขาบอกว่าอร่อยมากค่ะ ร้านนี้ ทั้งเย็น แถมนั่งกินไอศครีมอีก โอ้ยฟินค่ะดูนะคะดูท่ากินไอศครีมซะก่อนนะคะ นี่นะคะ กินสดๆเลยค่ะ ดูไปรอบๆเลยนะคะผู้คน มากมายค่ะ
สวัสดีรัสเซียค่ะเพื่อนๆ เราข้ามฝั่งจากฮาบินมานะคะเราเดินข้ามแม่น้ำมาที่แม่น้ำมันเป็นน้ำแข็งนะคะแล้วเราก็ข้ามมาถึงรัสเซียค่ะอันนี้ก็คือเอ่อ ด้านฝั่งของรัสเซียนะคะ ก็จะเป็นมีแต่พวก ต้นไม้ค่ะไม่รู้ว่าเข้าไปลึกกว่านี้จะได้หรือเปล่านะคะ กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ออกนะคะเดี๋ยวจะโดนจับ ไปเป็นสาวรัสเซียอยู่ที่รัสเซียนะคะ เขาคงอยากให้กาก้าไปขายบริการในรัสเซียแล้วมั้งคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อน หนาวมากค่ะ สุดๆเลยนะคะ มีแต่หิมะค่ะ โอเคนะคะ